สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่หลายคนสนใจนะคะ คือการลงทุนใน ETF ที่อิงดัชนีเทียบกับการเลือกหุ้นเอง เรามีข้อมูลวิเคราะห์มาพอสมควรเลยค่ะ ซึ่งแนวคิดหลักๆ เนี่ยมันคือ passive investing
ครับ ก็คือเน้นกระจายความเสี่ยง แล้วก็เติบโตไปพร้อม ๆ กับตลาด
ใช่ค่ะ เป้าหมายวันนี้คืออยากทำความเข้าใจว่า เออทำไมคนถึงเลือก ETF แทนที่จะไปหาหุ้นเอง มีดีอะไรซ่อนอยู่บ้าง ประเด็นแรกที่ชัดมากเลยนะคะ คือเรื่องการกระจายความเสี่ยง
อืม ครับ
ลองนึกภาพตามนะคะ ซื้อ ETF หน่วยเดียว เหมือนได้เป็นเจ้าของหุ้นเยอะมาก หลายสิบหรือเป็นร้อยตัวเลย
ใช่ครับ ตามดัชนีที่มันอ้างอิงอย่าง SET 50 หรือ S&P 500
ค่ะ ทีนี้พอหุ้นตัวไหนมีปัญหา ผลกระทบมันก็น้อยลงเยอะเลยใช่ไหมคะ เพราะน้ำหนักมันเฉลี่ยเฉลี่ยกันไป
ถูกต้องครับ มันเหมือนมีเกราะป้องกันความเสี่ยงเฉพาะตัวหุ้น หรือความเสี่ยงเฉพาะอุตสาหกรรมไปได้เยอะเลย ซึ่งอันนี้ต่างจากการเลือกหุ้นเองไม่กี่ตัวนะ ถ้าพลาดนี่คือเจ็บหนักได้
อ๋อค่ะ
มันเลยเหมาะมากกับคนที่อาจจะทุนไม่ได้เยอะมาก แต่อยากได้การกระจายความเสี่ยงดี
ที่เราอาจจะไม่ชอบหรือธุรกิจที่เราไม่ได้เชื่อมั่นไปด้วยเหรอคะ
ๆ เป็นคำถามที่ดีครับ คือใช่ครับ การซื้อตามดัชนีมันก็จะได้ทั้งหุ้นดี และหุ้นที่อาจจะกลางๆ ปนมาตามสัดส่วน แต่เนี่ยแหละครับ หัวใจของ passive investing
อ๋อ
คือเรายอมรับผลตอบแทนของตลาดโดยรวม ไม่ได้พยายามจะเฟ้นหาแต่ตัวเด่นๆ ซึ่งมันต้องใช้เวลาใช้แรงเยอะ
ค่ะ แล้วก็เสี่ยงเลือกผิดด้วย
ใช่ครับ ETF เลยตัดปัญหาเรื่องการต้องมานั่งวิเคราะห์หุ้นรายตัวไปเลย
อ๋อ โอเคค่ะ คือแลกความพยายามหาหุ้นเทพ กับความสะดวกลดเสี่ยงเลือกผิด ซึ่งก็น่าจะนำมาสู่ข้อดีข้อต่อไปนะคะ คือไม่ต้องเสียเวลาวิเคราะห์หุ้นรายตัว
ถูกต้องครับ ประหยัดเวลาไปเยอะมาก ไม่ต้องตามงบ ไม่ต้องตามข่าวรายบริษัท ไม่ต้องจับจังหวะตลาดเลย
อืมหืม
ซึ่งเอาจริงๆนะครับ สถิติยาวๆเนี่ย แม้แต่มืออาชีพส่วนใหญ่ ผลงานก็มักจะแพ้ดัชนีอยู่แล้ว
เอ้าเหรอคะ
ครับ การลงทุนใน ETF ก็เลยช่วยลดทั้งความเสี่ยงเลือกผิด แล้วก็ลดเรื่องอารมณ์ด้วยนะ
อารมณ์ ยังไงคะ
ก็พวกความกลัวความโลภไงครับ เวลาตลาดลงก็กลัว เวลาขึ้นก็โลภ ซึ่งมันกระทบการตัดสินใจเราเวลาถือหุ้นรายตัวมาก
จริงด้วยค่ะพอเรากระจายความเสี่ยงไม่ต้องลุ้นรายตัวแบบนี้แล้ว มันน่าจะส่งผลต่อใจเราด้วยใช่ไหมคะ ความรู้สึก
ๆ แน่นอนครับ นั่นแหละคือข้อดีเรื่องความผันผวนโดยรวมที่ต่ำกว่า
อ๋อ
แม้หุ้นแต่ละตัวมันจะเหวี่ยงแรง แต่พอมารวมกันเยอะๆใน ETF เนี่ย พอร์ตโดยรวมมันมักจะเรียบขึ้น
เพราะมันไม่ได้ขึ้นลงเหมือนกันหมด
ใช่ครับ ผลก็คือสบายใจขึ้น ลดเครียด ลดโอกาสที่เราจะตกใจขายหรือ panic sell ตอนตลาดตก
ค่ะ อันนั้นน่ากลัวมากสำหรับการลงทุนยาวๆ
ใช่ครับ เป็นหายนะเลย
จุดนี้สำคัญมากเลยค่ะสำหรับคนอยากลงทุนยาวๆ แต่ไม่อยากใจวูบวาบเนอะแล้วอีกเรื่องที่เป็นหมัดเด็ดเลยของ ETF คือค่าใช้จ่ายต่ำ
ใช่เลยครับ เพราะจัดการแบบ passive ไงครับ แค่ลงทุนตามดัชนี ไม่ต้องมีทีมวิเคราะห์อะไรมากมาย
ไม่ต้องซื้อขายบ่อยด้วย
ค่าคอมเวลาเราเทรดหุ้นเองบ่อยๆ
ค่ะ
ส่วนต่างแค่ 1%เนี่ย ฟังดูน้อยนะ แต่พอทบต้นไป 20-30 ปี มันคือเงินก้อนใหญ่ที่หายไปเลยนะครับ
เห็นภาพเลยค่ะ พลังของการทบต้นนี่มันสุดยอดจริง ๆ นะคะ
นี่คือจุดที่หลายคนอาจจะมองข้ามไปสำหรับ passive investing
นอกจากนี้ก็มีเรื่องความโปร่งใสที่เราเช็คได้ง่าย ๆ เลยว่า ETF ถืออะไรบ้าง
ครับ เปิดดูได้เลย
แล้วก็สภาพคล่องซื้อขายง่ายเหมือนหุ้นตัวหนึ่งในตลาดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ซื้อขายได้ตลอดเวลาทำการเลย เงินน้อยก็เริ่มได้ เข้าถึงง่ายมาก แต่มีประเด็นสุดท้ายที่อยากเน้นเหมือนกัน คือต้องเข้าใจธรรมชาติของผลตอบแทนด้วย
ค่ะ ยังไงคะ
ETF อิงดัชนีเนี่ยเขาตั้งใจให้ได้ผลตอบแทน ใกล้เคียงดัชนีไม่ได้จะเอาชนะตลาด
อ๋อ โอเค
ซึ่งมันก็สอดคล้องกับข้อมูลเยอะแยะเลยครับ ที่ว่ากองทุน Active ส่วนใหญ่ ระยะยาวก็มักจะสู้ดัชนีไม่ได้อยู่แล้ว หลังหักค่าใช้จ่ายนะ
อืม
แนวคิดนี้มันก็ไปกับทฤษฎีตลาดมีประสิทธิภาพ หรือ EMH ได้ดี
ที่บอกว่าข้อมูลมันอยู่ในราคาหมดแล้ว
ประมาณนั้นแหละครับ คือเชื่อว่าการจะหาหุ้นเด็ดชนะตลาดตลอดเวลามันยากมาก ETF ก็คือการยอมรับความจริงข้อนี้ไปเลย
ชัดเจนมากค่ะ สรุปคือ ETF อิงดัชนีเนี่ยข้อดีเพียบเลย ทั้งกระจายความเสี่ยงสะดวกสบาย ไม่ต้องวิเคราะห์เยอะ พอร์ตผันผวนน้อยลง ค่าใช้จ่ายต่ำ โปร่งใส แล้วก็ได้ผลตอบแทนใกล้เคียงตลาด เหมาะกับคนไม่มีเวลา ไม่เชี่ยวชาญ หรืออยากกระจายความเสี่ยงด้วยเงินไม่เยอะ แล้วก็เชื่อใน passive investing ระยะยาว
ครับผม แต่ก็ต้องย้ำข้อควรระวังนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
คือถึงจะกระจายความเสี่ยงหุ้นรายตัวหรือ unsystematic risk ได้ดี แต่ ETF ก็ยังหนีไม่พ้นความเสี่ยงทั้งระบบของตลาดหรือ systematic risk นะครับ
อ๋อ พวกวิกฤตเศรษฐกิจอะไรแบบนี้
ใช่ครับ อันนั้นกระทบหมด หลีกเลี่ยงไม่ได้ ดังนั้นก่อนลงทุนต้องดูเป้าหมายตัวเอง ระยะเวลา ความเสี่ยงที่รับได้ แล้วก็ศึกษาข้อมูล ETF แต่ละตัวด้วยนะครับ ทั้งดัชนี ค่าใช้จ่าย ผู้จัดการกองทุน
ได้เลยค่ะ ชัดเจนขึ้นเยอะเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอทิ้งคำถามไว้ให้คิดกันเล่นๆนะคะว่า ก่อนที่เราจะเลือกว่าจะใช้เครื่องมือไหนดี ETF หรือหุ้นรายตัว บางทีการกลับมาทำความเข้าใจปรัชญาการลงทุนของตัวเองให้ชัดเจนก่อนว่า เราเป็นสายไหน passive หรือ active มันอาจจะเป็นก้าวแรกที่สำคัญที่สุดบนเส้นทางการลงทุนของเราหรือเปล่าคะ